โอเคทุกคนวันนี้ก็ ไม่มีอะไรทานครับ ก็เลยว่าจะต้มผัก <laughs> ต้มผักอยู่ท้ายรถนะ นี่ก็เตรียมเตามาแล้วทุกคน วันนี้ว่าจะต้มกระเจี๊ยบครับ มีผมมีปลาร้าสับ ก็เลยว่าจะทานกับปลาร้าสับอาหาร ลืมไว้ที่บ้านฮะ แล้วไม่ได้ไม่ได้เข้าบ้านที่นี่นะ เพราะว่าจะวิ่งงานครับ จะรอเข้าบ้านวันเกิดลูกทีเดียว นี่ฝนไปปล่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีบตั้งเตาดีกว่า ไม่มีอะไรฮะ ผัก หาต้มไข่ เตานี้นี่ผมก็ได้มาจากแม่บ้านนะทุกคน ภรรยาซื้อให้ครับ ไม่รู้เป็นห่วงหรือว่ามันขี้เกียจทำอาหารนะ ก็ เป็นเตาฮะ แล้วก็เป็นขวดแก๊สเล็กๆนะครับ ซื้อมา ติดรถไว้สองสามถังนั่นแหละ กันหมดอะไรเงี้ย เผื่อแบบอาหารหมดก็ ย่างสเต็กกิน ทำนู่นทำนี่กิน เออนี่ก็เป็น ถังแก๊สทุกคน ก็กด ปั๊บล็อกเข้า โอ้ ไปเอากระเจี๊ยบมาเทก่อน ทุกคนนะ ไม่รู้จะทันป่ะฝนลงเม็ดแล้วอ่ะ ตาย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  รีบต้มรีบต้ม ฝาก็ไม่มีด้วย คึ้มมาแช่ เนี้ยกินง่ายๆครับ ซื้ออะไรมา อ๋อ ซื้อไก่มาเป็นตัวอยู่ ไก่ที่เขาอบไว้เรียบร้อยแล้วนะ ซื้อมา จิ้มกับปลาร้าสับ ผักนิดหน่อย ซื้อแตงกวามาด้วยครับ แตงกวาลูกเล็ก เอ่อ มีอะไร มีเนื้อ ซื้อเนื้อมาต่อนหนึ่ง แล้วก็ซื้อเหมือนเครื่องแกงสำเร็จรูปมาครับ เอ่อ ว่าจะมาทำอะไรก็ได้ ให้มันรองท้องยันกลับบ้านวันศุกร์อ่ะ วันนี้วันอาทิตย์ละ เหลือเวลาอีกห้าวัน คิดว่าน่าจะพออยู่ฮะ ก็หาซื้ออะไรไปเรื่อยอะ เบอร์เกอร์มั่งอะไรมั่งสลับกันไป จริงๆอาหารน่าจะพอนะ แต่ว่าผมลืมเอาออกมาครับ ประมาณอย่างหรือสองอย่าง แล้วก็ไม่ได้มีโหลดผ่านบ้านด้วย <laughs> อาหารก็เลยหมด อันนี้ผมก็ จอดรอล้างแท้งอยู่ทุกคน สถานที่ล้างแท้งครับ เขาปิดนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ฮะ สถานที่นี้ใหญ่มากครับ แท้งเต็มเลยข้างหลัง ล้างแท้งโดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้ล้างอย่างอื่น รอเขาเปิดพรุ่งนี้เช้าครับ แล้วเดี๋ยววิ่งไปประมาณชั่วโมงครึ่ง ไปรับงานครับ ที่นี่ต้อง เอ่อ งานหน้านี่เข้มงวดด้วยครับ เขาให้ล้างเป็นแบบโคเชอร์นะ คือแบบ แพงอ่ะ โอ้ยเครื่องปั่นไฟนี่ก็อะไรวะ ติดติดดับดับ ไอ้นี่มันเป็นไอน้ำอะไร ไม่ใช่มาปลิวมาลงอาหารนะ ไปดูสิ อ่ะ นี่ เห็นไหม เขียนสมัครงานทุกคน Liquid Trucking ครับ เริ่มงานปีแรกครับผม เฉลี่ยแล้วคนขับภายในปีแรกนะครับ สามารถทำเงินได้ เก้าหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญรายปีครับผม อยากรู้ว่าตกปีเท่าไหร่ก็ลองเอาไปคูณ สามสิบหก กว่าๆครับ เอ่อ น่าจะประมาณ สามล้านกว่าครับ ประมาณ สามล้านห้าได้มั้งครับ ต่อปี สำหรับปีแรกนะ ถ้าเริ่มทำกับเขา จะเริ่มต้นที่ประมาณ สามล้านกว่าต่อปี แต่ไม่รู้ อันนี้จริงไม่จริงก็แล้วแต่ครับ ไม่ทราบ หลังจากนั้นไปก็น่าจะขยับขึ้นครับเงินเดือน ก็ถือว่าก็โอเคนะ ถ้าเป็นพนักงานก็โอเคครับ สามล้านกว่าก็ใช้ได้ก็กำลังโอเค ผมวิ่งบริษัทนี้เป็นพนักงานผมก็ได้ปีเป็นแสนเหมือนกันนะ เป็นพนักงานอะตกปีเป็นแสนเหมือนกันครับ แสนเหรียญนะ ก็ประมาณสามล้านกว่าบาท สามล้านหก สามล้านหก สามล้านเจ็ด เร็วลูกเร็ว เดี๋ยวฝนตก กระเจี๊ยบก็ฝรั่งเหมือนเขาไม่ค่อยกินอ่ะทุกคน เอ่อ ผมล้างมือแล้วนะ ผมอาบน้ำมาแล้ว เออเหมือนเขาไม่ค่อยกินครับ ซื้อมาเห็นไหม มันก็เน่าอ่ะ ฝรั่งเขาไม่ค่อยกินอ่ะ ส่วนมากเอเชียเราจะไปหยิบครับ ผักบางอย่างเนี่ยฝรั่งเขาเอามาทำอาหารไม่เป็น มันก็เสียง่าย บางทีจนแบบช้ำเปื่อยหมดแล้วอ่ะ ก็สะดวกสบายดีนะทุกคนเตาเนี้ย บางคนถามราคาผมไม่ทราบนะครับ เพราะว่าแม่บ้านเขาเป็นคนไปซื้อมาให้ฮะ ผมก็แค่รับต่อช่วงมา ผมไม่ทราบจริงว่าราคาเท่าไหร่ คงจะไม่กี่บาทหรอกครับ ถังแก๊สก็เป็นงี้ครับ ก็ใช้ได้หลายครั้งอยู่นะ ถังหนึ่งอะนะ เท่าที่ผมลองอะ บางทีผมก็ย่างไอ้นู่นกินไอ้นี่กินครับ ถ้าแบบอาหารหมดจริงๆ หรือเบื่อจริงๆอะไรเงี้ย เออเออเกือบไหลทุกคน ก็ร้อนไวเหมือนกันนะนี่ ขอให้ทันฝนนะ กระเจี๊ยบ อื้อหือ ปลาร้าสับทุกคนเอ้ย ถ้ามีผักอีก รู้งี้น่าซื้อพวกกะหล่ำพวกอะไรมาต้มด้วย กินกับผักต้มครับ ต้มไข่ โอ้โห เอาแบบชอบแบบไม่เปื่อยมาก เดี๋ยวมัน มันจะ เขาเรียกอะไร มันมีเมือกอะนะ คน คนไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยจริงๆนะ กระเจี๊ยบเนี่ย แต่เมื่อก่อนผมไม่ชอบเลยนะ แต่แบบกินไปกินมา บทจะชอบก็แบบชอบเลยอะ คือ คือชอบไปเลยอะ ไอตอนไม่ชอบก็คือแบบเกลียดสุดๆ บางคนไม่ชอบที่มันเป็นเมือก ส่วนพรุ่งนี้ก็โอ้ย เสียตังค่าล้างแพงเขาบังคับมาครับ แต่ราคาโหลดก็จ่ายดีแหละทุกคนแต่ว่าค่าล้างแพงอ่ะมันเป็นหมื่นนะครับ ไอ้ kosher นี่รู้สึกว่ามันสี่ร้อยกว่าเหรียญมั้งทุกคนประมาณหมื่นกว่าบาทอะ แบบอัดน้ำยาล้างอุณหภูมิท่อทุกอย่างล้างคือเข้มงวดมากครับ มันจะมีแบบ food grade ธรรมดานะล้างแบบ food grade ธรรมดากับล้างแบบ kosher ไอ้ kosher นี่แบบแพงมาก น่าจะสูงสุดแล้วครับของของการล้างแท้ง บางที่เกือบสองหมื่นก็มีครับค่าล้าง ลูกค้าบังคับมา แต่ค่าขนส่งก็แพง แพงอยู่ มันก็นี่อยู่แต่ว่ามันจะดีกว่านี้มากถ้าค่าล้างถูกกว่านี้ อ่า พอละ ให้มันแช่น้ำร้อนมาสักหน่อยเดี๋ยวมันก็คงเริ่ม โอ้ยร้อนร้อน เดี๋ยวคงสุกไปเรื่อยๆ อืม ลองชิมดูก่อนสิ ว่าปากจะพองไหม สุดยอด หิวหิว อืม สั่งปลาร้าสับออนไลน์มาครับ ในอเมริกาคนก็ทำขาย ถุงหนึ่งแพงอยู่นะ โลนึงหรือครึ่งโลเนี่ยแหละพันกว่าบาททุกคนปลาร้าสับ โอ้ใช้ไล่เลยใช้ไล่ โอเคครับ ขอตัวไปทานข้าวครับผม บาย